นะยิ้ม แก้มแนบ
อืม
จ้า
แม่มาแคปหน้าจอหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไหน แดดแรงจังเลย
ได้ไหม น้ำมดอาบจากคนแคป จ้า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  จ้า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  ปากหมูให้ปากหมูให้พ่อเนี่ย ยี่ จ้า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  เอาทำปากหมูปากหมู
น้องเพชรน้องเพชรดู
พลอย น้องพลอย นี่ไหม
อุ้ย
ทำปากหมูให้หน่อย
อุ้ย อุ้
อี
ย
หลอดไม่กินน้ำแล้วมันมัดเดียวมันยอมเรียน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
จ้าจ้าจ้า
อืม
น้ำก่อนกินน้ำก่อน หนูสนุกไหมคะหนูไปเล่นอะไรมาบอกย่าบอกย่าสิอ่ะเล่าให้ย่าฟังหน่อยไปเล่นอะไรมา อ่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ด่าก่อนนี่มัน
ถ่ายรูปก่อน โอเค
ค่ะ
เอามาคนนี้ได้กินหรือยัง เดี๋ยวจ้ายาย
ไปเบิ่งดูผู้ใด
ยายยายโอ้ยยายพะนะ เอาเอาไปดูดน้ำดูดน้ำแล้วลูกแล้ว ให้ตายาอุ้ม ยาย ก็ดีนะครับถ้าบ่มีหลานหน่อยมาอยู่สองคนยากับยายกับสิบ่มาพ้อกรุงเทพ สิบ่ได้มากรุงเทพแล้วก็สิบ่ได้มาอยู่น้ำกันเด้ เอออันนี้ก็มันก็ทำให้มีกิจกรรมในครอบครัว เอิ้นยายไปเร็ว
เจอแล้ว
ยายยายว่าสั่นแม่เบิ่งแน่ป้าดเอิ้นยายเป็นหรอ
โอ้ยกินก็ ไปไปไปได้แล้วไปได้แล้วลูก
จะมาอยู่ห้าวันครับกลับวันที่ยี่สิบแปดยายยาย เอิ้นเอิ้นยายยายแล้วลูกเร็ว คุณยายจ๋า ยายจ๋าเอิ้นยายจ๋าเร็ว
แม่นั่นของฝากเต็ม
เอิ้นอันนั้นอันนั้นอันนั้น ยายจ๋า มาติดตามคุณบอยเพราะสองสาวค่ะขอบพระคุณครับ ติดตามเส้นทางของหนูทั้งสองคนนะครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย จักหน่อยกันนอนแล้วครับปกติเพิ่นสินอนประมาณ เก้าโมงนี่ครับ โอ้ย
จะอ่อนรองเท้า
อ๋อ ดูให้มันเป็นความสุขนะครับพี่น้อง จริง ๆ แล้วเราก็ใช้ชีวิตธรรมดา แม่กับยายยากับยายเพิ่นก็เลี้ยงแบบเลี้ยง คือลูกคือหลานคือเคยเลี้ยงบอย คือเคยเลี้ยงแอนมาจั่งซี้ล่ะครับ
เย็นจังเลยเออเย็นจังเลย
พี่น้อง นะครับ เรียนเลี้ยงแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาธรรมดานี่แหละแต่ว่าเด็กๆทั้งสองเขาก็ทำให้คนรักเขา เองนะฮะคลิปแต่ละคลิปมีคนดูเยอะมาก คนเบิงหลายเลย
หนูอาบน้ำก่อนนะคะ
อันนี้ไม่ใช่บ้านใหม่ครับ บ้านบ้านเก่าแล้วอยู่มาเป็นปีแล้วครับ อยู่มาเป็นปีแล้วบ้านหลังนี้ แต่อยู่ที่รังสิตครับ
อย่า
จ้า มื้อนั้นผู้ใดให้ยา
อยากให้ออกฤทธิ์นะ
น้องพ่อยคือน้องเพชรให้ยามื้อนั้น
น้องเพชร
ไอ้ติ
โอ้เขาอยากกินลาบเมียให้มานะไปน้ำรถน้ำกัน
ไผ
มื้อนี้วันพระ
หมอพี่
วันพระ
อืม
วันพระเจ้ามันเพิ่นบ่ขายมาสั่น เอาเป็นพระกันสิบ่กินข้าวกินน้ำสิพะนะ
อืม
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 ด่าบ่ไง
อืม นั่นบ่บ่อยากบ่อยาก
นะตรงนี้ให้เราสิล่ะเออ
บ่อยากให้กิน
นั่นเจ้าขอโทษแม่วันพระอย่าไปว่าวันพระ
ตีพร้อม อืม
เออ
กระทางอื่นไปว่า เออ อย่าไปว่าเลย เอาให้เราอีกความเอาขอขอโทษครับไปยังไงว่า
เออ
ขอโทษครับ จัดการจัดการ เออ จัดการ ยายา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดวงพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋าพาไปเชียงใหม่หาหลวงลุงนะคะ
ไม่เอา เราไม่บอกให้ให้ตัว
หนูจะไปเชียงใหม่หนู
หืม
แล้วภาษาลาวแบบนั้น
จะไปเชียงใหม่
อืม
บอกว่าทิมก็ทิม
หาหลวงลุงนะคะหลวงลุงยังไม่เคยเห็นเลยหลวงปู่หลวงปู่ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
แม่ติ
สามหมาเต็ม
เดี๋ยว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 ยายเดี๋ยวยายยาให้กินยาก่อนแบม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 
อย่าจะได้ไปไปไป